สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องดราม่าขาเผือกอีกเช่นเคยค่ะ เกิดดราม่าอะไรขึ้นอีกกันแน่ จู่ๆ ธัญญ่า โผล่เม้นไอจีเป๊ก ทำเอาแฟนคลับฮือฮา ไปฟังข่าวนี้กันได้เลยค่ะ เพิ่งจะผ่านมรสุมชีวิตคู่กันไปหมาดๆ สำหรับครอบครัวของธัญญ่า ธัญเรศ เองตระกูล กับสามี เป๊ก สัณชัย เองตระกูล ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวบ้านน้อยกับนักศึกษาสาวอย่างน้องอ. ออกมาก็ทำให้เมียหลวงธัญญ่าถึงกับออกมาปกป้องลูกสาว หลังถูกน้องอ.ส่งข้อความอยากมีตัวตนไปในอินสตาเกรมถึงขั้นต้องปรึกษาทนายเจมส์ไปแล้วนะคะ ล่าสุดในอินสตาเกรมของเป๊ก สัณชัย ได้โพสต์ภาพขณะที่เจ้าตัวไปเที่ยวเมืองโบราณแห่งหนึ่งค่ะ พร้อมกับแคปชั่นว่า ธรรมะเป็นที่พึ่ง จนสาวธัญญ่าต้องออกอาการไม่ค่อยไว้ใจสามีเท่าไหร่ค่ะ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์หยอดมุกขำๆไปว่า ใครถ่าย ผู้ดูแลคนไหนบอกมา งานนี้สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ทำเอาบรรดาแฟนๆ แอบอมยิ้มไปกับโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่ไม่ได้ค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณขาเผือกทุกคนที่ติดตามกันนะคะ กลัวเผือกไม่ทัน วันนี้ยุ่งพรุ่งนี้ไม่ว่าง กด Subscribe ไว้และปูเสื่อรอเผือกกันได้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย